สวัสดีครับ จะให้ดูอันนี้ อันนี้มาพร้อมกับกล่องผ้านะฮะ ก็น่าใช้เลยเฉพาะกล่องก็คงหลายบาทแล้วล่ะ หินเจีย เอาเป็นว่าผมว่าแรงเลยล่ะ เอาไงดี เอาเอาอันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้แล้วกันหนาๆนะฮะ ลองดูนะ ตรงนี้เป็นปุ่ม safe นะฮะ ก่อนเราทำก็ต้องต้องต้องจับอย่างนี้ก่อน มันถึงจะยอมให้กด ถ้าเรากดธรรมดามันไม่ลง ต้องผลักมันมางี้ก่อนนะฮะบอกเลยสะใจวัยรุ่น สะใจวัยรุ่นแน่นอนฮะ แล้วก็สะดวกสบาย ไม่ต้องกลัวว่ากำลังจะน้อย เดี๋ยวผมลองแบบกดแรงๆเลยนี่ เหล็กหนาๆนะฮะ ไม่ต้องกลัวกำลังจะน้อย อันนี้แบบกดแรงๆเลย กำลังมันเยอะมากจนบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ มือจับนี่ก็ถอดเข้าถอดออกได้นะฮะ ง่าย แล้วก็มันจะมีตัวขันล็อกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ขันสำหรับถอดเปลี่ยนใบนะครับ แล้วก็เก็บตรงนี้ ก็ดูดี ไม่ไม่หายดี อันนี้อันนี้อันดับแรกคือมันชอบหายนะฮะ เวลาจะเปลี่ยนใบก็ต้องถอดไอ้นี่ออกก่อน เดี๋ยวนี้ก็ดีไซน์ไม้ถอดง่ายเห็นไหมหมุนก็ได้ หมุนได้ เราจะเจียงานด้านนี้เราก็ปรับหมุนไปนะฮะ ก็เจียอย่างนี้ได้ เห็นไหม หรือจะเจียงานด้านอีกด้านหนึ่ง หรือจะตรงกลางก็ปรับหมุนเอานะครับ ไม่ต้องมานั่งขันน็อตแบบเมื่อก่อน ดูนะฮะ ไปดูตุ่มนี้นะ อยู่มาเป็นสิบปีแล้วสะดวกสบายไม่ต้องห่วง ใช้ได้ทุกทุกงานงานก่อสร้างงานเหล็กงานปูนไม่ใช่งานเหล็ก งานช่างทั่วไปดัดแปลงทำอะไรมีติดบ้านไว้พวกบ้าเครื่องมือชอบเครื่องมือ คุณลองดูทุกอันเนี่ยที่ผมเอามาขายเนี่ยทุกอันเนี่ยเป็นเป็นแบตเตอรี่เพื่ออะไร ผมชอบทำงานเอง ผมชอบทำนู่นทำนี่เอง พอได้ทำเนี่ยต้องมานั่งดึงสายไปสายมามองดูได้สายมันจะขาดข้างนอกไหมผมจะโดนไฟดูดไหมไอ้นี่เลย สบาย มันอยากจะรั่วมันก็ไม่ดูด ผมหลอกไม่ตายหรอก ยี่สิบ โวลต์นะครับ คือแต่ยังไงมันก็ไม่รั่วหรอกนะฮะ แล้วก็สะดวกสบาย ชาร์จทีใช้ได้เป็นชั่วโมงนะฮะ หลายชั่วโมงไม่ใช่เป็นชั่วโมงครับ